เสียงสั่งจิตเริ่มต้นชีวิตใหม่ ฟังได้ตั้งยามเช้าและก่อนนอน ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย 21 วัน นับแต่นี้เป็นต้นไป ฉันขอเริ่มต้นชีวิตใหม่ ฉันเป็นที่รักของตัวฉันเอง ฉันรักและศรัทธาตัวเองอย่างแท้จริง ฉันเป็นที่รักของคนทุกคน ฉันเป็นที่รักของคนรักและครอบครัวของฉัน ฉันเป็นที่รักของลูกค้าฉัน ฉันเป็นที่รักแก่ผู้คนที่พบเห็นฉัน ฉันได้รับการปรบมือและได้รับการยอมรับความสามารถ ศักยภาพ ฉันเปิดประตูเดินเข้ามาสู่ชีวิตใหม่ ฉันคู่ควรแล้วจริงๆที่จะมีความสุข อุดมสมบูรณ์ และร่ำรวย อะไรก็ตามที่ฉันปรารถนา ฉันได้ทุกสิ่งทุกอย่าง จากนี้เป็นต้นไป ฉันทำอะไรก็ราบรื่นทั้งหมด สะดวกสบายทั้งหมด ฉันทำอะไรก็ได้รับการเกื้อกูล สนับสนุนจากทุกคน ฉันได้รับการเปิดโอกาส ให้เข้าสู่ชีวิตที่ยิ่งใหญ่ ฉันมีสุขภาพที่ดี ฉันแข็งแรง ฉันเคลื่อนไหวได้อย่างทรงพลัง ฉันปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บและอายุยืนยาว ฉันมีคนรักที่รักและเอาใจใส่ฉัน คนรักซื่อสัตย์กับฉันตลอดทั้งชีวิต ฉันมีรักแท้อยู่ล้อมรอบตัวฉัน ฉันมีพ่อแม่ที่ให้การสนับสนุนฉัน ฉันมีธุรกิจการงานที่เจริญขาขึ้นตลอดไป ฉันมีเงินก้อนใหญ่จากทุกช่องทาง เข้ามาหาฉัน ง่ายๆและสบายๆ ทุกสิ่งที่ฉันปรารถนาจะปรากฏแก่ฉันในทันที ฉันเป็นคนที่มีความสุขที่สุด ฉันมีสติปัญญาและเป็นอัจฉริยะ ฉันมีอารมณ์ที่สมดุล อารมณ์ดี มีสติ ฉันควบคุมอารมณ์ด้วยความรัก ฉันมีเมตตาและใจดีต่อผู้คน ฉันได้รับความสะดวกสบายและการเปิดทางจากทุกสิ่ง ฉันประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ฉันคิดและฉันทำ ฉันมีคุณค่า ฉันรักตัวฉันเอง ฉันยอมรับตัวฉันเอง ฉันเป็นคนเก่ง ฉันคือผู้นำ ฉันมีชีวิตขาขึ้น ฉันมีการเงินที่มั่นคง ฉันทำอะไรก็สำเร็จ ฉันทำอะไรก็ได้รับการสนับสนุนและเกื้อกูล คนทั่วโลกอยากขนเงินก้อนใหญ่มาให้กับฉัน ฉันมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์และดีพร้อมทุกสิ่ง ฉันประสบความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต ฉันทำอะไรก็สำเร็จง่ายๆ รายได้และกำไรของฉันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ฉันเติบโตทั้งด้านจิตวิญญาณและโลกภายนอก ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับตัวฉันเอง ฉันใช้ชีวิตอย่างทรงพลังทุกวัน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดโชคดี ฉันเจริญก้าวหน้า มีชีวิตขาขึ้นตลอดไป ขอบคุณ ขอบคุณ นับแต่นี้เป็นต้นไป ฉันขอเริ่มต้นชีวิตใหม่ ฉันเป็นที่รักของตัวฉันเอง ฉันรักและศรัทธาตัวเองอย่างแท้จริง ฉันเป็นที่รักของคนทุกคน ฉันเป็นที่รักของคนรักและครอบครัวของฉัน ฉันเป็นที่รักของลูกค้าฉัน ฉันเป็นที่รักแก่ผู้คนที่พบเห็นฉัน ฉันได้รับการปรบมือและได้รับการยอมรับความสามารถ ศักยภาพ ฉันเปิดประตูเดินเข้ามาสู่ชีวิตใหม่ ฉันคู่ควรแล้วจริงๆที่จะมีความสุข อุดมสมบูรณ์ และร่ำรวย อะไรก็ตามที่ฉันปรารถนา ฉันได้ทุกสิ่งทุกอย่าง จากนี้เป็นต้นไป ฉันทำอะไรก็ราบรื่นทั้งหมด สะดวกสบายทั้งหมด ฉันทำอะไรก็ได้รับการเกื้อกูล สนับสนุนจากทุกคน ฉันได้รับการเปิดโอกาส ให้เข้าสู่ชีวิตที่ยิ่งใหญ่ ฉันมีสุขภาพที่ดี ฉันแข็งแรง ฉันเคลื่อนไหวได้อย่างทรงพลัง ฉันปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บและอายุยืนยาว ฉันมีคนรักที่รักและเอาใจใส่ฉัน คนรักซื่อสัตย์กับฉันตลอดทั้งชีวิต ฉันมีรักแท้อยู่ล้อมรอบตัวฉัน ฉันมีพ่อแม่ที่ให้การสนับสนุนฉัน ฉันมีธุรกิจการงานที่เจริญขาขึ้นตลอดไป ฉันมีเงินก้อนใหญ่จากทุกช่องทาง เข้ามาหาฉัน ง่ายๆและสบายๆ ทุกสิ่งที่ฉันปรารถนาจะปรากฏแก่ฉันในทันที ฉันเป็นคนที่มีความสุขที่สุด ฉันมีสติปัญญาและเป็นอัจฉริยะ ฉันมีอารมณ์ที่สมดุล อารมณ์ดี มีสติ ฉันควบคุมอารมณ์ด้วยความรัก ฉันมีเมตตาและใจดีต่อผู้คน ฉันได้รับความสะดวกสบายและการเปิดทางจากทุกสิ่ง ฉันประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ฉันคิดและฉันทำ ฉันมีคุณค่า ฉันรักตัวฉันเอง ฉันยอมรับตัวฉันเอง ฉันเป็นคนเก่ง ฉันคือผู้นำ ฉันมีชีวิตขาขึ้น ฉันมีการเงินที่มั่นคง ฉันทำอะไรก็สำเร็จ ฉันทำอะไรก็ได้รับการสนับสนุนและเกื้อกูล คนทั่วโลกอยากขนเงินก้อนใหญ่มาให้กับฉัน ฉันมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์และดีพร้อมทุกสิ่ง ฉันประสบความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต ฉันทำอะไรก็สำเร็จง่ายๆ รายได้และกำไรของฉันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ฉันเติบโตทั้งด้านจิตวิญญาณและโลกภายนอก ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับตัวฉันเอง ฉันใช้ชีวิตอย่างทรงพลังทุกวัน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดโชคดี ฉันเจริญก้าวหน้า มีชีวิตขาขึ้นตลอดไป ขอบคุณ ขอบคุณ นับแต่นี้เป็นต้นไป ฉันขอเริ่มต้นชีวิตใหม่ ฉันเป็นที่รักของตัวฉันเอง ฉันรักและศรัทธาตัวเองอย่างแท้จริง ฉันเป็นที่รักของคนทุกคน ฉันเป็นที่รักของคนรักและครอบครัวของฉัน ฉันเป็นที่รักของลูกค้าฉัน ฉันเป็นที่รักแก่ผู้คนที่พบเห็นฉัน ฉันได้รับการปรบมือและได้รับการยอมรับความสามารถ ศักยภาพ ฉันเปิดประตูเดินเข้ามาสู่ชีวิตใหม่ ฉันคู่ควรแล้วจริงๆที่จะมีความสุข อุดมสมบูรณ์ และร่ำรวย อะไรก็ตามที่ฉันปรารถนา ฉันได้ทุกสิ่งทุกอย่าง จากนี้เป็นต้นไป ฉันทำอะไรก็ราบรื่นทั้งหมด สะดวกสบายทั้งหมด ฉันทำอะไรก็ได้รับการเกื้อกูล สนับสนุนจากทุกคน ฉันได้รับการเปิดโอกาส ให้เข้าสู่ชีวิตที่ยิ่งใหญ่ ฉันมีสุขภาพที่ดี ฉันแข็งแรง ฉันเคลื่อนไหวได้อย่างทรงพลัง ฉันปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บและอายุยืนยาว ฉันมีคนรักที่รักและเอาใจใส่ฉัน คนรักซื่อสัตย์กับฉันตลอดทั้งชีวิต ฉันมีรักแท้อยู่ล้อมรอบตัวฉัน ฉันมีพ่อแม่ที่ให้การสนับสนุนฉัน ฉันมีธุรกิจการงานที่เจริญขาขึ้นตลอดไป ฉันมีเงินก้อนใหญ่จากทุกช่องทาง เข้ามาหาฉัน ง่ายๆและสบายๆ ทุกสิ่งที่ฉันปรารถนาจะปรากฏแก่ฉันในทันที ฉันเป็นคนที่มีความสุขที่สุด ฉันมีสติปัญญาและเป็นอัจฉริยะ ฉันมีอารมณ์ที่สมดุล อารมณ์ดี มีสติ ฉันควบคุมอารมณ์ด้วยความรัก ฉันมีเมตตาและใจดีต่อผู้คน ฉันได้รับความสะดวกสบายและการเปิดทางจากทุกสิ่ง ฉันประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ฉันคิดและฉันทำ ฉันมีคุณค่า ฉันรักตัวฉันเอง ฉันยอมรับตัวฉันเอง ฉันเป็นคนเก่ง ฉันคือผู้นำ ฉันมีชีวิตขาขึ้น ฉันมีการเงินที่มั่นคง ฉันทำอะไรก็สำเร็จ ฉันทำอะไรก็ได้รับการสนับสนุนและเกื้อกูล คนทั่วโลกอยากขนเงินก้อนใหญ่มาให้กับฉัน ฉันมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์และดีพร้อมทุกสิ่ง ฉันประสบความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต ฉันทำอะไรก็สำเร็จง่ายๆ รายได้และกำไรของฉันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ฉันเติบโตทั้งด้านจิตวิญญาณและโลกภายนอก ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับตัวฉันเอง ฉันใช้ชีวิตอย่างทรงพลังทุกวัน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดโชคดี ฉันเจริญก้าวหน้า มีชีวิตขาขึ้นตลอดไป ขอบคุณ ขอบคุณ